สวัสดีครับกระบะนาวาร่านะครับเข้ามาเป็นคันที่ 3สำหรับตัวของรถหน่วยงานนะครับเป็นรถหน่วยงานประวัติศูนย์แท้นะครับจาก b w i s นะครับย้ำว่านี่คือตัว 4 ประตูเกียร์ออโต้นะครับคันสีขาวคันที่ 3 เข้ามานะครับเรียกว่าเข้ามาขายเข้ามาขายนะครับแต่คันนี้คือทีเด็ดนะครับเลขไมล์น้อยมากนะครับไมล์น้อยกว่า คันก่อนๆที่เข้ามานะครับนี่คือ 4 ประตูนะครับตัวนาวาร่าแคลิเบอร์ที่ออกใหม่ป้ายแดง 950,000นะครับแต่วันนี้ได้โฉมของปี 19 นะครับ ปี 19 เกียร์ออโต้นะ แต่ราคาไม่ถึง 500,000 นะครับ ราคาไม่ถึง 500,000 นะครับ นี่สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับ สวยเดิม ออปชั่นครบครับ คันนี้เรียกว่าฟังก์ชันครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกล้องนะครับ กล้อง 3D รอบคันนะครับ เรื่องถอยนะครับ มีให้ครบ ไม่ว่าจะเป็นกล้องหลัง กล้องหน้า กล้องข้าง กล้องมุมอับสายตา มีครบหมดเลยนะครับ สวยคุ้มครบ น่าใช้ใครที่หาอยู่นะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดคันนี้นะครับ นี่คือนาวาร่า4 ประตูนะครับ เกียร์ออโต้สภาพสวยเดิมครับ รถเดิมสภาพงามนะครับ ดูได้เลยนะคันนี้ไปบอกว่า คันนี้สวยจริง นะครับ เลขไมล์นะครับ น้อยกว่าคันก่อนคันก่อนไมล์40,000นะครับ แต่คันนี้ไมล์น้อยกว่านะครับ เป็นเจ้าของนะครับ คือผู้บริหารเขาใช้นะครับ ใช้เฉพาะทางนะครับมันเลยใช้น้อยนะครับ แล้วดูนะครับรถสีขาว นี่ยังไม่ล้างสปาคาสีนะบอกเลยถ้าล้างสปาคาสีผ่องกว่านี้แน่นอนนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับเดิมๆไม่แตกไม่ร้าวใสๆใหม่กริบนะครับกระจังหน้าโครเมียมทะเบียน 3694 นะครับ ฝากระโปรงเดิมนะครับ เป็นรถที่ได้ราคานะถือว่าถูกนะครับ ถูกคุ้มนะครับ ราคาดี ตอบโจทย์นะครับ ในเรื่องของการใช้งานแล้วก็การบรรทุกนะครับ ข้อดีบอกเลยว่าเยอะมากนะครับ เอาง่ายๆครับ คนไทยอ่ะบอกเลยนะ ผมบอกนะคนไทยนะครับด้อยค่าหรือเรียกว่าใช้เป็นอันดับ3นะครับ แต่ถ้ายุโรปนะครับ ญี่ปุ่นต่างๆ เขาใช้เป็นอันดับ1นะครับที่ดูฝรั่งนะครับยอมรับนะเพราะบอกเลยครับนาวาร่ามันสวยจริงทนจริง แล้วก็ออปชั่นเยอะจริงนะครับ เรื่องความปลอดภัยดีกว่าค่ายอื่นๆอีกนะครับ ออปชั่นที่ให้มาดูนะครับ นี่รถสวยจริงนะครับ ผ่อนอยู่แค่ 8,000 กระจกเป็นตัวปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้ามีกล้อง 360 ในตัวนะครับ เป็นตัว EL นะ มันได้สเปคคุ้มมากนะครับ กระจกหน้าของเดิมนิสสันครับ เดิมแท้ศูนย์หมดเลยนะครับ ภาษีพรบนะครับ นี่ต่อให้แล้ว จะซื้อสดซื้อผ่อนโทรหาเป้ได้เลยนะครับ รถสวยจริงนะครับ รถสวยจริงนะครับ แม็กคอป18 สีสันผิวพรรณรถได้สภาพเดิมเฮ้ย สีขาวสภาพดีเดิมๆแบบนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดเลยนะครับ ตัวกระจกต่างๆนะครับ สีสันผิวพรรณสภาพเดิมกระสาดเนี่ยอย่าไปเปลี่ยนให้ใหม่นะสีไม่เหมือนกัน นะครับ อย่าเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ กระจกติดฟิล์ม 60% มาครบนะครับ ด้านในสีดำเนาะคอนโซลสีดำนะครับ ได้รถสภาพสวยสภาพเดิมนะครับ นี่เรียกว่าดูดิครับ ป้ายอันนี้เป็นประกันพรบนะยังอยู่ครบเลยนะครับ เป็นปึกนะครับ เอกสารเป็นปึก บริการฉุกเฉินฟรีปีหนึ่งนะครับมีให้ นะครับ Nissan Connect มีครบ แล้วก็ นี่ครับจาก b w i s นะครับเป็นบริษัทที่ปล่อยรถเช่านะครับเห็นไหมเขาจะมีคู่มือนะครับหมดเลย ว่าเราต้องใช้ยังไงนะครับ การดูแลต่างๆนะครับการเปลี่ยนถ่ายของเหลวการเข้าสู่เช็คสภาพเนี่ยมีหมดเลยทุกอย่างนะครับดีกว่ารถบ้านเยอะนะครับ ดีกว่ารถบ้านเยอะนะครับผมบอกเลยนะคุ้มนะครับคุ้ม คันนี้เรียกว่าเพิ่งเปลี่ยนยางมาของ B-Quik นะครับ ด้านในนี่เบาะหนังสีดำนะครับเบาะหนังสภาพสวยงาม นะครับ สวยคุ้มนะครับสวยคุ้มครบเลยนะครับ คันนี้ได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากนะครับ แอร์หลังมีให้นะครับแอร์หลังมีให้ครบ นะ มีพร้อมเลยนะครับ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะครับได้เป็นเบาะหนังนะ ตัวถัง body ทุกอย่างได้เดิมหมดเลยนะครับยกให้ดูนะครับตัวถังทุกอย่างเดิมนะครับตัวเช็คแล้วนะครับนี่เดิมๆตัวถังเดิมเห็นไหมครับ สภาพสวยงามนะครับผ่อน 8,000 เงินเดือน 17,000 18,000 ซื้อได้นะครับคนเดียวถือว่าจบเลยนะครับ ตะเข็บแม่นักรอยต่อโครงสร้างนะครับเดิมๆนะครับนี่ไม่น่าชัดๆเห็นไหมครับ รอยต่อชัดเจนนะครับสภาพเดิมซีลเดิมนะ สวยนะครับ สวยครบจบนะครับคันนี้เรียกว่าเป็นกระบะที่น่าใช้นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะขอบ18ยางปีอะไรเอ่ยอย่าดูให้นะครับ ยางขอบ18นะครับปี23นี่เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับตั้งศูนย์ถ่วงล้อเรียบร้อยดูดอกยางครับนี่ไมกริปนะครับ แล้วก็ดอกยางยังนิ่มอยู่สวยนะครับ รถสวยนะครับไม่ต้องเป็นอาร์ต่างๆไล่ดูทีละเม็ดเลยนะครับ สวยครบจริงนะครับ ก็ใครสนใจนะครับกระบะนะติดต่อหาไปได้เลยนะครับเบอร์ขวามือด้านล่างครับ094 789 4848 ครับ กล้องถอยมีครบฝาท้ายล็อกได้ตัว EL นะครับกันชนท้ายก็มีครบพร้อมนะครับ สภาพเดิมๆนะครับนี่แม็กไลเนอร์ยังกริปยังใหม่ นะครับ ตะเข็บท้ายซ้ายขวาเดิมๆนะครับ รถเดิมนะ ซ้ายขวาเดิมหมดเลย นะครับ โครงสร้างเดิมนะ อันนี้โครงสร้างเดิมสภาพงามนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเสาอากาศให้นะครับเสาอากาศตัวนี้มันจะอ่อนเนาะมันแตกได้มันเป็นพลาสติกอ่ะเดี๋ยวไปแถมให้เป็น shark fin เลยดีกว่านะครับแถมให้นะ ก็อย่าลืมทวงด้วยนะครับเดี๋ยวไปแถมให้นะครับโทรได้เลยนะเบอร์เป้นะครับ 094 789 4848 ครับเคลิเบอร์นาวาร่าสวยครบนะครับแบบนี้ กล้องรอบคันนะครับท้ายเดิมช่วงล่างเดิมท่อเดิมทุกอย่างเดิมอันนี้สายอะไรขอดูให้ก่อนนะครับ อ๋อสายเซ็นเซอร์ถอยนะครับนี่ติดเซ็นเซอร์มา2จุดนะครับ เก็บสายไม่เรียบร้อยเดี๋ยวเก็บให้ใหม่ นะครับ เดี๋ยวเก็บให้ใหม่ นะครับ ตะเข็บโครงสร้างครับได้เดิมเหมือนกันนะครับนี่ตะเข็บไม่มีแตกไม่มีอ้าไม่มีร้าวรถเดิม ซ้ายขวาเดิมหมดเลย นะครับสวย รถไม่มีชนนะครับ สภาพไม่มีอุบัติเหตุ แต่จะไปใช้งานสักคันนะครับ คุ้มจริง 2.5 ดีเซลครับ ไปใช้อยู่นะครับ เครื่อง 2005 นะครับ ไม่จุกจิกด้วยนะครับ ตั้งแต่ใช้มามีปัญหาคือแค่นะครับ เปลี่ยนไส้กรองนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ไส้กรอง 500 บาทจบ มาดูกันต่อที่ด้านในครับ แป้นเบรกไมล์กิฟนะครับ นี่ไมล์หลักหมื่นของจริงต้องแบบนี้นะครับ ไมล์หลักหมื่นต้องแบบนี้นะครับ กระจกไฟฟ้าระบบลงระบบล็อกมีให้ครบแผ่นพงแผ่นเพจอยู่ครบครับ นี่เป็นไงครับ รถต้องเดิมแบบนี้นะครับ รีวิวสไตล์ช่างนะ คุยง่ายๆครับเป็นกันเองแบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวมาลองสตาร์ทกันนะครับ คันนี้นะครับไปบอกกันนะ ได้ push start มาครบๆเลยนะครับ มาสตาร์ทให้ดู มาสตาร์ทแล้วนะครับ จอสวยๆนะครับนี่เป็นไงสวยจริงนะครับ คันนี้รถสวยสภาพคุ้มนะครับ แล้วก็ในเรื่องของออปชันถือว่าให้มาคุ้มครบนะครับ จอ touch screen FM AM กล้องมีครบ กล้องถอยพร้อมแบบนี้นะครับ กล้องครบเลยนะครับ ทางซ้ายเป็น 3D บอกหมดเลยว่ามีอะไรขวางอยู่หรือเปล่า ทางขวาเป็นกล้องถอย มีเรดาร์มีเรียกว่าบอกองศาการเลี้ยวให้ครบนะครับ สเปครถหลักล้าน แต่ว่าราคาอยู่แค่ 459,000นะครับฟังก์ชันถือว่าครบเลยนะครับ เกียร์มีทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ manual แบบนี้นะครับ กล้องรอบคันนะครับ นี่มีครบหมดเลย แล้วก็ตัวนี้ไปบอกกันนะ ไมล์ถือว่าน้อยมากนะครับ ไมล์ถือว่าน้อยนะครับ เดี๋ยวไปให้ดูเลขไมล์นะครับ นี่ไมล์33,293 กิโลเมตรครับ โคตรน้อย โคตรคุ้มนะครับ ไม่อยากพลาดเลยคันนี้นะครับ ไมล์น้อยสภาพสวย รถคุ้มมากครับคันนี้ กระจกมองหลังเป็นแบบปรับแสงออโต้ให้นะครับกล้องบันทึกหน้ามีให้พร้อมแบบนี้ครับ ผมบอกเลยว่าครบจริง สวยจริงนะครับใครหาอยู่นะครับ ห้ามพลาดคันนี้เด็ดขาดกล้อง5ใช้ได้แถมให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเป้ไปดูห้องเครื่องก่อนนะครับ ก็พาดูพาตรวจเช็คนะครับ QC แบบเหมือนลูกค้ามาดูเองที่บริษัทเลยนะครับ โครงสร้างสภาพเดิมเสา A เสา B เดิมนะครับ เห็นไหมเสา B เดิมนะครับ เดิมๆทั้งหมดนะรถเดิมๆทั้งหมดเลยนะครับ ห้องเครื่องเป็นยังไงเรามาดูกันนะครับ สวยจริงๆนะครับคันนี้น่าใช้นะจะขึ้นเขาขึ้นดอยสบายนะครับ4ประตูคันนี้ รถสวยจริงนะครับ ไฟหน้าเนี่ยเป็นแบบโปรเจคเตอร์รมดำด้านในด้วยนะครับ เปิดห้องเครื่องมานะครับ ห้องเครื่องเดิมนะครับรถเพิ่งล้างรถยังไม่ล้างนะครับรถยังไม่ล้างนะครับ สภาพเนี่ยบอกเลยยังมอมแมมอยู่นะ แต่เครื่องเดิมนะครับ เครื่องเดิมสภาพเดิมๆนะครับ โครงสร้างนะครับ บอกเลยเดิมไหมเดิมนะครับ ดูนะครับนี่แก้มเดิม เดิม หัวน็อตเดิมรถไม่มีชนนะครับ แล้วก็ตัวนี้ยังสวยเลยนะครับไอตัวเขาเรียกว่าเป็นพรม 3D เนาะ มันพรม 3D ไหมมันไม่ใช่ มันเป็นเรียกว่าฉนวนกันความร้อนนะครับ เกรดจังดี นะครับ นี่เกรดจังดีเลย นะครับ มันเป็นเหมือนใยแก้วอะนะครับ ดีมากยังอยู่เดิมครบนะครับซีลฝากระโปรงเห็นไหมครับ นี่เดิม หัวน็อตเดิม นะครับ ต้องแบบนี้คือไม่แกะไม่ไขนะครับ สวยจริงนะครับเทอร์โบหนึ่งลูกนะครับ แล้วก็ฝากระโปรงนะครับ จะมีสติกเกอร์อยู่นี่ครับ อันนี้ก็เดิมนะครับ รถสวยราคาดีครับ คันนี้กับราคา 459,000 ครับ ปี 19 เหมือนเดิมนะครับ ปี 19 นะครับ รถเดิมๆนะครับ เกียร์ออโต้โคตรคุ้มคันนี้ ลูกค้าคนไหนสนใจนะครับ 4 ประตูออโต้คันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับติดต่อที่เบอร์เป้ครับ 0947894848 ครับ เป้มีครบหมดนะครับ เรื่อง Nissan Navara นะครับ บอกเลยว่ามีทุกแบบทุกสไตล์จะ cab หรือ 4 ประตูครบหมดเลยนะครับ ติดต่อหาไปได้ที่เบอร์ 0947894848 ครับ วันนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ โปรนะครับน้ำมันเต็มถังประกันเครื่องเกียร์ฟรี 1 ปีซ่อมศูนย์นะครับไปแถมให้มูลค่าเป็นแสนคุ้มๆแบบนี้นะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ทั่วไทยวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านทุกจังหวัดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากไว้ด้วยสำหรับกระบะสวยๆแบบนี้นะครับผ่อน 8,000 นะครับ รายได้17,000 18,000ขึ้นไปซื้อได้นะครับ คนเดียวจบนะติดต่อหาเป้ได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และอย่าลืมทักมาโทรมานะครับ ผมสวัสดีครับ